สิ่งที่ได้เรียนรู้จากคอร์สสัมมนาหลักหมื่นนะคะทำให้เราอะค่ะเปลี่ยนแปลงในด้านใดด้านของเออตัวเองการค้นหาตัวเองอะค่ะแล้วก็แล้วก็จุดที่เราอะค่ะมี weak point อะไรแล้วก็แล้วก็ transform สามารถจะ ปรับระดับศักยภาพของเราไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำให้เราอะค่ะรู้ว่าเราอะค่ะเก่งด้านไหน แล้วก็ชัดเจนกับตัวเรา และทำให้เราอะค่ะมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นและเห็นผลลัพธ์ที่ เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะรู้วิธีที่จะทำให้เราอะค่ะ คลายปมปัญหาที่เรามีอยู่ในตัวเรานะคะ และดึงศักยภาพของเราออกมาใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เต็มร้อยแล้วก็ เพิ่มผลงานของเราได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะยังทำให้เราอะค่ะชัดเจนในตัวเอง แล้วก็มันก็เลยทำให้คอร์สสัมมนา ที่หลักแสนเนี่ยหรือหลักหมื่นเนี่ยค่ะมันมีคุณภาพยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ